ลิขิต ปาฏิหาริย์ เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดยดร.โจ ดิสเพนซา แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อติการหนุนภักดี บทส่งท้าย ความ สุขสงบ สิ่งที่ ผมว่าคุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้คือการทำสมาธิเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ของคุณ แค่คิด และรู้สึกเป็นสุขระหว่างหลับตาแล้วลืมตาเพื่อใช้ชีวิตต่อไปในวันนั้นในสภาวะไร้สำนึกอันมีข้อจำกัดของจิตและกายนั้นไม่เพียงพอในโครงการชุมนุมเพื่อสันติสุขมากมายและการศึกษาวิจัยที่พูดถึงในบทที่ 13 เมื่อเสร็จสิ้นการทดลองบ่อยครั้งความรุนแรงและอาชญากรรมที่ลดลงก็กลับคืนสู่ระดับเส้นฐานเดิมหมายความว่าเราต้องแสดงออกถึงความสุขสงบ โดยต้องให้ร่างกายมีส่วนร่วมด้วยและนั่นหมายถึงเราต้องเปลี่ยนจากการคิดเป็นการกระทำ ทุกครั้งที่เปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่ของตัวเองและเริ่มต้นวันใหม่โดยการเปิดใจสู่สภาวะยกระดับที่เชื่อมโยงเรากับความรู้สึกรักชีวิต ความปิติของการมีชีวิตอยู่ แรงบันดาลใจที่จะมีชีวิตต่อไปความรู้สึกสำนึกขอบคุณโดยว่าอนาคตที่เราวาดฝันเป็นจริงและความเอื้อเฟื้อที่เรามีต่อผู้อื่นดังนั้นแล้วเมื่อเหตุการณ์ที่ชวนว้าวุ่นเกิดขึ้นในชีวิตหรือว่าในโลกถ้าเราแสดงออกซึ่งความสุขสงบแทนการกระทำที่นำโดยจิตใต้สำนึกตามการตอบสนองทางธรรมชาติที่คาดเดาได้แสดงความโกรธหงุดหงิด รุนแรงความกลัวความทุกข์ทรมานหรือความก้าวร้าวเช่นนั้นเราจึงไม่มีส่วนร่วมในจิตสำนึกเก่าของโลกอีกต่อไป โดยการทำลายวงจรนั้นและแสดงออกถึงสันติเป็นตัวอย่าง เราเอื้อให้ผู้อื่นทำแบบเดียวกันเนื่องจากเป็นความรู้ของจิตและประสบการณ์เป็นของกายเมื่อเราเปลี่ยนจากการคิดเป็นการทำและสัมผัสอารมณ์ที่เป็นผลจากความสุขสงบ และความสมดุลภายในใจ วินาทีที่เราเริ่มรู้สึกสุขสงบคือวินาทีที่เราเริ่มเปลี่ยนค่าเดิมที่ถูกตั้งมาอย่างแท้จริง ด้วยการบั่นทอนพฤติกรรมตอบสนองเหล่านั้นและไม่สร้างประสบการณ์และอารมณ์ซ้ำซาก เราจึงไม่ส่งสัญญาณและเชื่อมต่อวงจรเดิมในสมองแล้ว นี่เป็นวิธีการหยุดการวางเงื่อนไขร่างกายให้ใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์ที่จำกัด ตัวเองของจิต อีกทั้งเป็นวิธีที่เราเปลี่ยนตัวเองและความสัมพันธ์กับโลกรอบตัว ทุกครั้งที่ทำเช่นนี้เราสอนร่างกายให้เข้าใจว่า จิตของเราเข้าใจถ่องแท้ในสิ่งใด นี่เป็นวิธีที่เราเลือกและควบคุมยีนซ่อนเร้นที่ทำให้เราเติบโตก้าวหน้า ไม่ใช่เพียงแค่เอาตัวรอด ตอนนี้ความสุขสงบอยู่ภายในเรา และชีววิทยาของเราใกล้จะกลายเป็นเช่นนั้นแล้ว นั่นไม่ใช่หรือ ที่ผู้นำ นักบุญ ผู้วิเศษ และปรมาจารย์ผู้มากด้วยบารมีทุกคนในประวัติศาสตร์ สั่งสอนเรามาตลอด แน่นอนว่าในตอนแรกเราจะรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติในการต่อต้านเงื่อนไขที่ถูกวางโดยอัตโนมัติ นิสัยที่ทำโดยไม่รู้ตัว การตอบสนองทางอารมณ์แบบสะท้อนกลับ ทัศนคติที่ฝังแน่น และพันธุกรรมที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่นั่นแหละคือการเปลี่ยนเป็นผู้เหนือธรรมชาติ การทำสิ่งฝืนธรรมชาติ หมายถึงการต่อต้านพันธุกรรมที่ถูกโปรแกรมมา หรือเงื่อนไขทางสังคมที่บอกให้ต้องเอาชีวิตรอด เมื่อถูกคุกคาม ผมมั่นใจว่าสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ฝ่าฝืนจิตสำนึกของเผ่า ฝูง กลุ่ม หรือเหล่า เพื่อปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง ต้องรู้สึกอึดอัดและไม่แน่ใจในสิ่งที่ไม่รู้จัก แต่อย่าลืมว่าการใช้ชีวิตกับสิ่งที่ไม่รู้ หมายความว่าเราอยู่ในเขตแดนของความเป็นไปได้ ความท้าทายแท้จริงคือการไม่กลับไปเป็นคนธรรมดาที่จิตสำนึกของสังคมทั่วไปเห็นชอบ แค่เพียงเพราะคนอื่นไม่ได้ทำแบบเดียวกับเรา ผู้นำที่แท้จริงไม่ต้องการการยืนยันจากคนอื่น แต่ต้องการเพียงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและเปลี่ยนแปลงของพลังงาน นั่นคือสภาวะดำรงอยู่ใหม่ ซึ่งคงอยู่นานพอสมควร และนำไปใช้ด้วยความมุ่งมั่นมากพอ จนทำให้คนอื่นยกระดับพลังงานของพวกเขา และได้แรงบันดาลใจที่จะทำแบบเดียวกัน เมื่อพวกเขายกระดับตัวเองจากสภาวะดำรงอยู่อันจำกัดไปสู่พลังงานใหม่ พวกเขาเห็นอนาคตเดียวกับที่ผู้นำเห็น พลังเกิดจากทุกคน หลายปีของการสอนผู้คนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผู้รู้ว่าไม่มีใครเปลี่ยนได้จนกว่าจะเปลี่ยนพลังงาน ที่จริงแล้ว เมื่อใครคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆ พวกเขาจะไม่ค่อยพูดถึงมัน และใช้วิธีแสดงออกซะมากกว่า เพราะเขาพยายามใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ สิ่งที่ต้องใช้การรับรู้ ความตั้งใจอยู่กับปัจจุบัน จดจ่อกับสภาวะภายในอย่างต่อเนื่อง บางทีอุปสรรคใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นการยอมรับความอึดอัดนั้น เพราะความอึดอัดคือความท้าทายในการเติบโต มันทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่ดำรงอยู่ อย่างไรก็ตาม หากความเครียดและการตอบสนองเพื่อเอาตัวรอด เป็นผลจากการไม่สามารถคาดเดาอนาคต คิดหรือเชื่อว่าเราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ หรือสิ่งต่างๆจะเลวร้ายกว่าเดิม เช่นนั้น การเปิดจิตและใจให้เชื่อในความเป็นไปได้ จำเป็นต้องฝึกคุณลักษณะในการเอาตัวรอดที่ถูกฝังแน่นในพันธุกรรมมานับพันปี เราต้องละวางสิ่งที่เคยใช้ ให้ได้สิ่งที่ต้องการเพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ดีกว่า สำหรับผมนั่นคือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ถ้าเราทำได้สักครั้ง ขัดขวางโครงสร้าง โครงข่ายประสาท ที่เทียบเท่าความโกรธ ความขุ่นเคือง การแก้แค้น หรือเปิดใช้งานโครงข่ายประสาท ที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์การเอาใจใส่ การให้ และการทำนุบำรุง รวมถึงสร้างอารมณ์ที่สอดคล้องกัน เราก็น่าจะทำได้อีกครั้ง และทำซ้ำนี้จะทำให้จิตใจและร่างกาย ปรับสภาพทางประสาทเคมีให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อร่างกายรู้วิธีเช่นเดียวกับจิตใจ มันก็จะกลายเป็นนิสัยติดตัว คุ้นเคย และทำได้ง่าย จากนั้นการคิดและการแสดงออก ซึ่งความสุขสงบที่ต้องอาศัยการเพ่ง การรับรู้ จะกลายเป็นโปรแกรมในจิตใต้สำนึก ตอนนี้เราได้สร้างสภาวะดำรงอยู่ใหม่ ที่เปี่ยมด้วยความสุขสงบที่เกิดขึ้นได้เอง และเป็นอีกครั้งที่หมายความว่าความสุขสงบอยู่ภายในตัวเรา นี่เป็นวิธีที่เราจดจำคำสั่งใหม่ทางประสาทเคมีภายใน ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าเงื่อนไขใดก็ตามในสภาพแวดล้อมภายนอก ตอนนี้เราไม่เพียงสุขสงบ แต่ยังเชี่ยวชาญมัน รวมทั้งเอาชนะตัวเองและสิ่งแวดล้อม เมื่อเราจำนวนมาก พอเข้าถึงสภาวะนี้ได้ เมื่อทุกคนมีพลังงาน ความถี่ และจิตสำนึกที่ผ่านการยกระดับเหมือนกัน เช่นเดียวกับฝูงปลาหรือว่านก เคลื่อนที่พร้อมเพรียงราวกับเป็นหนึ่งเดียวกัน เราเป็นจิตที่รวมเป็นหนึ่ง และปรากฏเป็นสปีชีส์ใหม่ แต่ถ้าเรายังคงทำเหมือนสิ่งมีชีวิต ชั่วร้ายที่ทำสงครามกับตัวเอง สปีชีส์ของเราจะไม่รอด และวิวัฒนาการ จะทำการทดลองฉากใหญ่ต่อไป สละเวลาจากชีวิตที่วุ่นวาย เพื่อมาทุ่มเทกับตัวเอง เพราะเมื่อทำเช่นนั้น เท่ากับคุณลงทุนในอนาคตของตัวเองด้วย หากสภาพแวดล้อมอันคุ้นเคย ควบคุมความคิด และความรู้สึกของคุณ ก็ได้เวลาแล้วที่จะถอยห่างจากชีวิต และมุ่งสู่ภายในตัวเอง เพื่อย้อนกลับกระบวนการตกเป็นเหยื่อชีวิต และเปลี่ยนเป็นผู้สร้างชีวิตแทน จากหนังสือเล่มนี้ ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่า เป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนตัวเองจากภายใน และเมื่อเปลี่ยนแล้ว มันจะสะท้อนออกมาทางโลกภายนอกของคุณ นี่เป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ที่แค่รู้เพียงอย่างเดียวไม่พอ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องรู้ว่าต้องทำยังไง ตามความเข้าใจเชิงปรัชญาและหลักการทางวิทยาศาสตร์ของควอนตัมฟิสิกส์ ประสาทวิทยาและเอพิเจเนติกส์ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า จิตวิสัยของเราส่งผลต่อโลกวัตถุวิสัย เนื่องจากจิตมีอิทธิพลต่อสสาร เราจึงสนใจศึกษาธรรมชาติของจิต ความเข้าใจทำให้เรานิยามสิ่งที่ทำให้อยู่ได้ ถ้าความรู้มาก่อนประสบการณ์ เช่นนั้น ยิ่งเรารู้ว่าตัวเองทรงพลังมากแค่ไหน รวมทั้งเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังการทำงานของสิ่งต่างๆ เราก็ยิ่งเข้าใจความไร้ขอบเขตของศักยภาพของตัวเอง ทั้งในแง่ของปัจเจกและส่วนรวม เนื่องจากเราพยายามทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และครอบคลุมในเรื่องของการเชื่อมโยงถึงกันของระบบสิ่งมีชีวิต และเพราะแต่ละคนเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในสนามพลังงานโลก ผมเชื่อว่าเราสามารถร่วมกันสร้าง และนำพาอนาคตที่รุ่งเรือง สงบสุข และไม่เหมือนเดิมมาสู่โลกใบนี้ได้ ทั้งหมดเริ่มด้วยการสร้างนิสัยการใช้หัวใจนำพา ยกระดับพลังงาน และปรับจูนเข้าหาข้อมูล และความถี่ที่ยิ่งใหญ่ แห่งความรัก และความสมบูรณ์ โดยความพยายามและความตั้งใจ เราควรเริ่มสร้างสัญลักษณ์ แม่เหล็กไฟฟ้าที่สอดประสาน เช่นเดียวกับการโยนก้อนหิน ลงในทะเลสาบน้ำนิ่งครั้งแล้วครั้งเล่า ระหว่างที่เรายกระดับพลังงานและเปิดใจอย่างต่อเนื่อง เราสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พลังงานนี้คือข้อมูล และเราต่างมีกำลังที่จะควบคุมพลังงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง ซึ่งไม่ถูกจำกัดโดยตำแหน่งทางกายภาพต่อธรรมชาติแห่งความเป็นจริง เราควบคุมพลังงานในฐานะผู้เฝ้ามอง จิตสำนึก หรือความคิด เราเริ่มสร้างอิทธิพลต่อการเกิดสสารได้ พูดอีกอย่างคือ เราสามารถทำให้จิตเป็นสสารได้จริงๆ เพื่อฝึกฝนแนวคิดเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง โดยการเปลี่ยนระดับพลังงาน จากสภาวะเอาตัวรอด เป็นการรับรู้ ความเห็นอกเห็นใจ ความรัก ความรู้สึกขอบคุณ และอารมณ์ชูใจในระดับที่ยิ่งใหญ่กว่า สัญลักษณ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่สอดประสานเหล่านี้จะดึงดูดกันและกัน ผลที่เกิดขึ้นคือ เราสามารถรวมชุมชนมากมาย ที่ครั้งหนึ่งเคยแยกจากกันด้วยความเชื่อว่าเราเป็นเพียงสสาร เมื่อเราเปลี่ยนสภาวะดำรงอยู่จากการเอาตัวรอด เป็นความรัก ความรู้สึกขอบคุณ และการสร้างสรรค์แล้ว จากนั้นแทนที่จะตอบสนองต่อความรุนแรง การก่อการร้าย ความกลัว อคติ การแข่งแย่ง ความเห็นแก่ตัว และการแบ่งแยก ซึ่งสื่อโฆษณา วิดีโอเกม และตัวกระตุ้นทุกประเภท คอยย้ำเตือน และวางโปรแกรมให้เราอยู่กับสิ่งนั้นตลอดเวลา เรากลับสามารถร่วมแรงร่วมใจกันได้เมื่อเกิดวิกฤต เราจะไม่ต้องการแบ่งแยก ถามหาคนผิด หรือไล่ล่าล้างแค้น ทุกครั้งที่ชุมชนทั่วโลกทำสมาธิร่วมกัน เราสร้างคลื่นแห่งความรัก และความเอื้อเฟื้อที่ใหญ่ขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นทั่วโลก ถ้าเราทำแบบนี้มากพอ เราจะสามารถวัดการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน และความถี่รอบโลกได้ รวมทั้งยังวัดความพยายามของเราด้วยการเปลี่ยนแปลงทางบวก ที่เกิดกับเหตุการณ์ในอนาคตได้ การยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม และความสงบสุข คุณต้องค้นพบความสุขสงบภายในตัวเองก่อน คุณต้องแสดงออกซึ่งความสุขสงบต่อผู้อื่น ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถยืนหยัดเพื่อความสุขสงบ หรือมีความสุขสงบขณะสู้รบกับคนเพื่อนบ้าน จงเกลียดจงชังเพื่อนร่วมงาน หรือตัดสินหัวหน้าของคุณ ถ้าทุกคนและผม ถึงทุกคน หมายถึงทุกคนจริงๆนะครับ เลือกความสุขสงบ และถ้าเรามารวมตัวในเวลาเดียวกัน ลองนึกถึงการเปลี่ยนแปลงทางบวก ที่อาจเกิดแก่อนาคต ร่วมของเราดูสิ มันจะไม่มีความขัดแย้ง สิ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือ เมื่อเราหา ตัวเราว่าอยู่ในสภาวะสุขสงบ เราปรากฏในรูปของสิ่งที่ไม่อาจคาดเดาได้ ในสายตาผู้อื่น และเขาสนใจเรา เป็นเพราะเซลล์สมองกระจก เซลล์สมองชนิดพิเศษ ที่ส่งสัญญาณเมื่อเราเห็นใครสักคนทำบางสิ่ง เราจึงถูกวางวงจรมาให้เลียนแบบพฤติกรรมของคนอื่น การเป็นตัวอย่างของความสุขสงบ ความยุติธรรม ความรัก ความเมตตา ความห่วงใย ความเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจ ทำให้ผู้อื่นเปิดใจ และก้าวออกจากความกลัว ความก้าวร้าว เพื่อเอาตัวรอด ไปสู่ความรู้สึกสมบูรณ์ และเชื่อมโยง ลองคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกคนเข้าใจว่าเราต่างเชื่อมโยงกันและกัน เชื่อมโยงกับสนามพลัง แทนที่จะรู้สึกถึงการแบ่งแยกและโดดเดี่ยว เราอาจเริ่มรับผิดชอบต่อความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เพราะในที่สุดก็เข้าใจว่า สภาวะดำรงอยู่ของตัวเอง ส่งผลต่อทุกชีวิต ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนโลกของเรา โดยการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อน อนาคตของมนุษยชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับการชี้ทางโดยคนคนเดียว ผู้นำหรือผู้มา โปรดโลกที่มีจิตสำนึกอันยิ่งใหญ่ แต่มันต้องใช้การพัฒนาจิตสำนึกร่วมใหม่ เพราะประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนได้ด้วยความเข้าใจเรื่องการเชื่อมโยงของจิตสำนึกในมนุษย์และการนำไปใช้ แม้จะดูเหมือนว่าโครงสร้างและกระบวนทัศน์เก่ากำลังพังทลายลง เราก็ไม่ควรโกรธหรือว่าโศกเศร้า เพราะนี่เป็นกระบวนการวิวัฒนาการและกำเนิดสิ่งใหม่ เราควรเผชิญอนาคตด้วยแสง พลังงาน และจิตสำนึกใหม่แทน อย่างที่ผมบอก สิ่งเก่าต้องพังทลาย และล้มหายไปก่อนสิ่งใหม่จะงอกงาม การไม่สิ้นเปลืองพลังงานไปกับการตอบสนองทางอารมณ์ ต่อผู้นำหรือผู้ที่มีอำนาจ เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการนี้ เมื่อพวกเขาจับอารมณ์เราได้ พวกเขาก็จับความสนใจเราได้ ดังนั้นพวกเขาจึงรับพลังงานเราได้ นี่เป็นวิธีที่ผู้คนมีอำนาจเหนือเรา ต้องยืนหยัดต่อหลักการคุณค่าและจริยธรรม อันไม่มีเงื่อนไข เช่นอิสรภาพ ความยุติธรรม ความจริง ความเท่าเทียม เมื่อเราสร้างสิ่งนี้สำเร็จผ่านพลังของจิตสำนึกร่วม เราจะรวมกันด้วยพลังงานของความเป็นหนึ่งเดียว แทนการถูกควบคุมโดยการคิด การแบ่งแยก นี่คือเวลาที่จะยืนหยัดเพื่อความจริง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่กลายเป็นสากล ผ่านการรวมกันและสร้างชุมชน ผมเชื่อว่าเราเข้าใกล้วิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ พูดได้ว่าเราอยู่ในช่วงเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม การเริ่มต้น ไม่ใช่หรือที่เป็นพิธีกรรมในการก้าวข้ามจากจิตสำนึกระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับ และมันถูกออกแบบมาเพื่อท้าทายโครงสร้างตัวตนของเรา เพื่อให้เราได้เติบโตไปสู่ศักยภาพที่ดีกว่าไม่ใช่หรือ บางทีเมื่อเราเห็น จดจำได้ และตื่นขึ้นสู่ตัวตนที่แท้จริง มนุษย์สามารถเคลื่อนที่ในรูปของจิตสำนึกของสภาวะเอาตัวรอด สู่สภาวะเจริญงอกงาม เมื่อนั้นเราจึงสามารถหลุดพ้นออกสู่ธรรมชาติแท้จริงของตัวเองได้ และเข้าถึงความสามารถแต่กำเนิดของมนุษย์ ซึ่งก็คือการให้ รัก บริการ ดูแลกันและกัน รวมทั้งโลกด้วย ดังนั้นทำไมไม่ถามตัวเองทุกวันว่า ความรักจะทำยังไง นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเรา และนี่คืออนาคตที่ผมกำลังสร้าง อนาคตที่พวกเราทุกคนกลายเป็นผู้เหนือธรรมชาติ